เฮ้ยมีคนลงไปก่อนแล้ววะ
เตรียม record ถึงปะ
อ๋อมันลงกับยาเลย
โอ้โห เอ้า ตายจ้ะ
มันตายเหมือนกัน
สวย เฮ้ยเอ้าโดนว่ะ ลุงไม่รอดอ่ะลุงโดนยิง
ลุงอยู่ไหนวะ
ลุงอยู่ข้างหลังจ้าเล่นก่อนก็ได้
มันนี่มันนี่ ชุบเลยชุบเลย มียาอยู่นะข้างหน้า
เออเนี่ยลุงจะมาเก็บอีกแล้วเหรอ
ข้างหน้าใครเพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงนี้ล้มเยอะมากล้มสองตัวเพื่อน
Marked a location.
มาเอาทางนี้ก่อนมาเอาทางนี้ก่อน ล้มไปสองอ่ะชุบกันเสร็จยังไม่รู้
ตีแล้ว ตีแล้วเพื่อน ไฟจ้ามันไฟมันจะไฟดัก
ไม่มีระเบิดว่ะ
จ่าไปช่วยเพื่อนเลย
รอแป๊บเพื่อน
ไม่มีระเบิดอ่ะ
โอ้ยเพื่อน ไปช่วยเบอร์สี่
เหลือสองตัว
น็อกอีกน็อกอีกเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือสองเหลือตัวหนึ่งวะ
เหลือเหลือเหลือโดมเนี้ย
เฮ้ย มันไม่มีเกาะสวยจ้า
โดดยิง
โอ้ไม่มีเกาะว่ะ
เอ้ยบอทมาบอทมา
โอ้ย
เบื่อ ไม่อยากโชว์เยอะไง อ่าจัดให้หน่อยอีกก็ได้
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหบนหัวยิงไม่ทันสองตัว
อ้าวทำไมทำอย่างนั้นวะ
ลงไปข้างบนละ
ขึ้นหัวกะโหลก
เออหัวกะโหลกตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งเออ
นอกนอก
แล้วก็ข้างหลังด้วยมั้งตรงหางอ่ะ
โอเค เฮ้ยหางอึ่ง
บนนี้บนนี้บนนี้ แล้วก็บนนี้นะ
จ่าโดนวะเนี่ย
Watch out!
บนหัวจ่าเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลย
ช่วยสองตัววะ โดดไปชุบกันเหรอวะ
ข้างหน้าลุงอ่ะจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวมาวิ่งผ่านแล้วเพื่อนเมื่อกี้จ่ายิงเลย
อ๋ออ๋อจ่าเนาะ
เอาจ้ะโดนตัวไหน
ตัวนั้นแหละมีคนอยู่ข้างบนหัวอีกนะมีคนอยู่ข้างบนหัวอีกนะ
เอาเหรอ เดี๋ยวชุบจ่าให้
บนหัวมีนะเพื่อน
เพื่อนเล่นเลยไม่ต้องห่วง
I got supplies.
เจ็บ
นะตรงนี้ปลอดภัย เล่นไปเลย
มีตรงผม
ซึ่งไอ้รอยดัดมันไม่มีสโคปส่องไม่เห็น
เรียกหัวดิ
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมไปให้ ตรงเบอร์ไหนอะเบอร์สามมีด้วยเหรอ
ไอ้ลุงใครโดดล่มข้างหน้ามันอะ
คนโดดฝั่งนู้นด้วย
Watch out!
ข้างบนข้างบน
เสียงแถวๆนะ
ขึ้นไหมลุง
ฝั่ง ฝั่งผมมีเพื่อน
ฝั่งเบอร์ไหนเสียงเบอร์ไหนอะ
มีตัวโดดมาอีกนะ
เฮ้ยโดดข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยโอ้โหลูกซอง สองตัวเลย
โอ้ไม่ตาย
เอาไปหันไปยิงเพื่อนตรงนู้นเรียบร้อยเอาเกิดได้อยู่ตกใจ
จ่าโดนใครยิงวะ จ่าโดนใครยิงไม่รู้อะ
ลุงยิงไงมีคนโดดอีกคนนึงจ้า
ใครยิงจ่าน็อกไม่รู้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลุงดูให้อยู่
เพื่อนโดนข้างบนยิงป่ะเพื่อน
ข้างบนข้างบนคนหนึ่งไง
อ๋อโดนตัวข้างในครับมา
Marked a location.
มาตามผม
อันนี้ลุงโยนเองจ้ะ มันไปไหนวะ
จ่ายิงน็อกไปตัวหนึ่งอะ ตัวจะไปซ้ำเพื่อนอะ
ไม่ซ้ายมือมันมีอ่ะ
ไอ้ตกใจหมดเลย
มันมาชิดใกล้เหรอเดี๋ยวลุงก็พันให้ ข้างบนดีกว่า
พรางตัว ฮะบนหัวไดโนเสาร์เหรอ
มีคนขับ buggy อีก
Thank you.
เฮ้ยมันยิงยังไงวะ เฮ้ย
ข้างบน
โอ้โหมันไม่ใช่จ่ามันมีสองคน
อ๋อจ่าเห็นแล้วจ่าเห็นแล้ว
ไม่เป็นไรปล่อยลุง มันมีสองคนนะคนหนึ่งมันอยู่ห่างอีกคนหนึ่งอยู่บนหัวจ่า
ไม่น็อกว่ะ
โอ้โหก็ว่าอยู่ว่าทำไมเสียงอยู่
อุ้ย โอ้เพื่อนเพื่อนออกมาจากตรงนั้นก่อนเต็มเลยข้างบนอ่ะ
โอ้โดดถึงไหมเนี่ย
โอ้เยอะชิบหายเลยอยู่ข้างบนอ่ะหลบตรงไหนได้วะ
เออโดดโดดโดดได้จ่าลุงโดดได้เดี๋ยวไปช่วย ไอเราก็ตามหาไอตัวที่ยิงอูซี่เคาะเคาะแต่ไอตัวข้างบนเขารออยู่
เฮ้ย
เอาเพื่อนโดนละข้างบนเหรอ
เพื่อนโดนข้างบนยิง
โดดข้างบน
มันโดดกันมาเยอะตรงวะ ลุงก็หาอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปแก้แค้นนะ
ตัวข้างบนยังอยู่
ข้างบนสองคนนะเมื่อกี้ที่ยิงลุงอะ ตรงข้างล่างคนหนึ่งข้างบนคนหนึ่ง
ขับบักกี้มาอีก
อืม buggy ขับมาแล้วจะจะหาคนข้างล่างหาไม่เจอ ทำไมมัน เยอะอะไรแบบนี้วะเนี่ย เดี๋ยวขอหาอันนี้ก่อน
บักกี้มา
เอ้ยอันนี้บอทนี่หว่า
ผมนั่งรับอีก
โอ้โหโอ้พรางตัวอยู่นี่ลุง
ตรงไหนเนี่ย
อยู่ อยู่ตรงเนี้ยตรงตรงหูมันอะ
แล้วเขาก็ไม่ยิง
Marked a location.
เฮ้ยสองตัวสองตัว หมด
อ้าวกำลังจะหันไปสวน
<laughs> อยู่ในหูอ่ะ
เขายิงลุงพอดีป่ะเมื่อกี้
ขี้หูไดโนเสาร์นี่หว่าเนี่ย
มีรถมา มีรถมา เพื่อนเพื่อนเพื่อน
Watch out!
โอเค
เฮ้ยมันยิงลุงว่ะ
กี่ตัววะน่ะ
น็อกหนึ่ง เฮ้ยเอายิงไม่ออกไอ้พันจ่าไปหาจ่าแล้วยิงดิ
โอ้ยกระสุนหมดไม่มีแม็กดำ
ช็อตเด็ด จ่าได้ช็อตเด็ด
ตกอีกเหลือคนนึง
อ่าลุงจ่าได้ช็อตเด็ด เอ ดับเบิลยู ยิงล่วงรถ
เอ้ยเหลือคนนึงเหลือคนนึง
เฮ้ยทำไมนัดที่สองยิงไม่ออกมันมันชักลูกแน่เลยอ่ะ
ชักอยู่ชักอยู่
เออโอ้เสียดายว่ะถ้าเป็น เอ็ม อาร์ นี่ยิงต่อได้เลยนะ
จอดปะวะจ่าว่าต้องจอดอ่ะรถมันพังแล้วอ่ะ
ถอดลุงก็ใส่เลยละกันนี่คือไฮไลท์
จอดเนินต้นไม้นี่แหละ
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมไม่เห็นวะจ่า
จ่าวิ่งจากเกิดได้
ลุงเกิดได้
เกิดได้ก็แย่แล้ว
ตามอยู่
เอาไปไหนวะ แต่เพื่อนเขาตกอยู่ตรงนี้เลยนะ
ช็อตเด็ด TikTok ช็อตเด็ด TikTok ไม่สวยเท่าไหร่ ไปแล้วดิ
อ้าวหายเลยอะไรวะ
เนี่ยเพราะว่า อ่าลุงได้ลุงได้หลายตายคนหนึ่งคนที่ยิงบนรถ เอ ดับเบิลยู
เหลือคนหนึ่งอ่ะเมื่อโหเมื่อกี้สี่คนเลยเหรอ
มีเอ็มอาร์
เออขับไม่ชนลุงด้วยนะถ้าชนลุงก็จบเลย
โอ้โหทิ้งปืนผิด
จะยิงคนขับแหละแต่เห็นใครโผล่มาก็น่าเป็นปืนผู้ใหญ่ด้วยแหละ
เอาไปเก็บไม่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  จะจะเล่นให้ดู
เอ้
นี่เอ้ยเอ้ย
ย
หลังคาบ้าน
อะไรอะ
ชุบได้ชุบได้
อะไรจ้ะลุงไม่ลุงลุงไม่มีนี่ว่ะสโมกเพื่อนโยนสโมกให้หน่อย
ชุบได้เลยชุบได้เลยพ้นอยู่
เขาขับต่อปะเนี่ย
อย่าให้จ่าลุกขึ้นมานะเดี๋ยว เอ เอ็ม อาร์ เข้าหัว
ชุบอยู่ชุบอยู่
อยู่บนหลังคาบ้านอะ
ที่นั้นแหละจ่าทำไมจ่าประมาณเนี่ย
เออ
แล้วเขาสเปรย์โฟนอนด้วยนะ
เขาจะลงซ้ำป่ะเนี่ย
Thank you.
หลังคาน้ำเงินเหรอ ขึ้นไปได้ไงวะ จ่าใช่เหรอหลังคาเหรอขึ้น
เฮ้ยรถ
เออใช่ใช่
ยังไง เฮ้ยรถบ้านมาแล้วอ่ะ ผมว่าเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้วอ่ะจ่า
ตกตัวหนึ่ง
โดนนัดหนึ่ง
โอ้ยจ่าโดนอีกแล้วโล
เฮ้ยตีใหม่มาเฮ้ยเฮ้ยจ่ามันคนละตี้ไอ้ตี้นี่มันไอ้ตี้รถกับตี้นี่มันคนละตี้
ผมไม่มีสมองแล้วนะ
ไม่เป็นไรมันพ้นอยู่มุมนี้
อะไรเนี่ยไม่มีสโมกเหมือนกันนะเพื่อน
เอาไอ้ตัวหาตัวบิ๊กฟูดก่อน รถมันอยู่ฝั่งโน้นนี่หว่า
เฮ้ยมีบักเฮ้ยมี ไอเนี่ยไดโนเสาร์อยู่ตรงเนี้ยและบลูอ่ะมีคนขี่บลูอ่ะ
บรู อุ้ยศพเต็มเลย
Watch out!
เออดีจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวลุงขับวนดูให้ไหม
ตกนะบลูอ่ะ
เออบลูตกใช่ปะ
หลังมันเปิดมากเลยอ่ะบลูอ่ะขนาดโดนเวกเตอร์ยิงยาจ่ายังตกเลยอ่ะงงเลย
เดี๋ยวนะแล้วไอตัวรถนั่นไปไหนแล้วอะ
อุ้ยไดโนเสาร์ใหญ่โอ้โหมา แล้วรู้มา
Watch out!
<laughs> หาเข้าบ้านก่อนละฉัน
mark ดิ mark ดิอยู่ไหน
นี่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 เตรียม ยิงนะเตรียมยิงแถวแถวนี้แหละมา
Watch out!
เขาเหยียบหินก่อน
แล้วมาแล้วยิงยิงยิง
เขาเหยียบหินก่อน
ยิงให้มันหล่นยิงให้มันหล่น
ไม่โดนว่ะ ไม่โดนอาจารย์
เฮ้ยมันจะระเบิดแล้ว ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว น้องตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อุ้ยโอ้โหกอซ่าเจ็บมันมากเลยเจ็บจากกอซ่าเจ็บมาก กอซ่าเจ็บมากเออสวยสวย
ตายไปสองแล้ว โอ้ยโอ้โหตัวกายยิงอีก
เขาลากว่ะ
ช่วยไม่ได้แล้วเพื่อนมันนอนหมอบอยู่ เล่นเลยหาที่เล่นเลย
เพื่อนแบกเองไม่เป็นไร
เอ้ยได้ได้แต่เลยแต่เลยแต่เลย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ดาเซียจอด
สองตัว
อุ้ยวิ่งขึ้นว่ะยิงฟรีเลย
เอดับเบิลยู วี เอส คลา
อ่ะไปไหนแล้วอ่ะ มุมนี้ไม่เห็นว่ะเพื่อน
เออลืมได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวลุงปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวมันจะเสียงดัง เอ ดับเบิลยู วี เอส คลาเราได้ไฮไลท์แล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ชุบกันอยู่ในรถเพื่อน อุ้ยขาดเม็ดเดียวเลยว่ะขับรถขับบลูไปหาเลยดีกว่าเอ้าไอ้นี่ใครเนี่ย <laughs> หมอบอยู่กับบลูเลยนะเองอ่ะ
ตำแหน่งเดียวกันด้วย ตำแหน่งเดียวกันด้วยจ้ะ
ใช่เหรอตรงเมื่อกี้ที่ยิงกันนะนะ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้เอ็ม
โดนเอ็ม
สิบหกออโต้
สิบหก
เฮ้ยหลัง
หลังเข้านะจ๊ะระวังโดนหลังนะ หลังกำลังเคาะเก็บเพื่อนอยู่ ชุบไม่ได้แล้วล่ะแต่ระวังหลังยิง
โอ้ยทำไมมันไม่โดนระเบิดวะ
เนี่ยเฮ้ยยิงฟรีทำไมจ่าไม่ยิงไงเขาวิ่งอยู่อ่ะ
ถือระเบิดอยู่อะดิ
ซ้ายล่างจ่าตรงสโมกซ้าย
ว้าวศูนย์หมด
โชว์ ยู เอ็ม พี ไป เนี่ยเขาโดนไกลๆกดใช่ปะเนี่ย สองคนนะ
อ้าวหมดอ้าวเพื่อนก็ตาย
อืมเหลือคนเดียวคนที่ยิงเพื่อนอ่ะไอ้ข้าง
เหลือเหลือฝั่ง
เฮ้ย
หลังนู่นอ่ะ
แถวๆเนี้ย
หนึ่งหนึ่ง
ขา
อืม
<laughs> เดี๋ยวพี่แบกให้เองน้องๆไม่ต้องห่วง
เฮ้ยจ่ายิงนายกว่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่หรออย่างนี้ซ้ำกล่องเลยดิ
เออ จ่ายิงนายกว่ะชิบหายแล้ว
อยู่ไหนวะเนี่ย
เพราะว่าลุงได้ไฮไลท์ไปแล้ว เขาซ้ำเพื่อนจากทิศนู้นอ่ะแปดห้าทิศร้อยอ่ะ ล่าสุดอ่ะเออ
ข้างล่างนี่เหรอ
ไม่ไกลๆเลยตอนที่เขาซ้ำเพื่อนอยู่ไกลน่าจะขอบวงอ่ะ
อืม
เฮ้ยงั้นก็เอาเอฟโฟร์ยิงก่อนละกัน
ฝั่งฝั่งนั้นนะครับ
แต่ไม่รู้นะจะ ลุงไม่รู้นะไม่รู้เขาวิ่งอ้อมซ้ายอ้อมขวาเปล่าเราไม่รู้นะ ไม่รู้เขามีสไนด์ด้วยหรือเปล่าต้องต้องถามเพื่อนอ่ะ เพื่อนโดนอะไรอ่ะโดนอะไรซ้ำ
เพื่อนโดน M M ไอ้นั่น เอ็ม สิบหก ยิงล้มแล้วก็โดนใครซ้ำไม่รู้อะ
เฮ้ย
อุ้ย อยู่ไหนนะ
อันนี้รออะไรอ่ะรอวงเหรอ่ะ
<laughs> รอก่อนเดี๋ยวตาย เซฟก่อนเดี๋ยวตาย
แต่ลุงว่าเขาอยู่ตรงหินไว้จ้ะ ข้างหน้าที่จ่ามองลุงว่านะ
หินใหญ่อะนะ เนี่ยนะ เออว่ะอยู่หินจริงด้วยปืนอะไรไม่รู้อ่ะแต่เล็งค้างแล้วอ่ะ
สไนอยู่ดิ
คานะ
เฮ้ยเคาะหัวเลยอย่างนี้
คานะผม
โอ้ย ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี
เอา ยู เอ็ม พี ดิจ่าต้องใช้ยู
ยูเอ็มพียู
เอ็ม พี สเปรย์ดิสเปรย์เลย
เอ็มพี ยู เอ็ม พี
ยู เอ็ม พี กับคา
ไหนดูนี่ใช้ได้เปล่า
นี่นี่ ยู เอ็ม พี นี่ <laughs> อ๋อได้ทุกระยะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันไปนอนยิงไงแล้วก็แล้วก็เขาโดนวง
โอ้ยโอ้โหลุง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือนอนยิงใครก็ยิงได้
ปืนมันดีปืนมันดี
นอนยิงอ่ะ
ปืนมันดี
<laughs> ไปนอนยิง อ่ะ
We're the best.
เอ้ยหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวอ่ะ
ฟอลหลับเฟี้ยวไม่มีเสียงเพลงเลยเต้นลม
มันเป็นท่าจากเพลงอะไรเนี่ยที่จริง มัน
ออกแบบเองเปล่า
มันมาก่อนเหรอ